ยัง คอยบอกว่าก๊อปไป เฮ้ยมีคนก๊อปสูตรกาแฟยี่ห้อนี้เป็นกาแฟเหมือนสูตรเพื่อนแฟนมันมีอย่างมันไม่มีไม่มีใครพูดเพราะฉะนั้นแล้ว มันถูกต้องแล้วที่โรงงานจะออกมาพูดแต่ถ้า เจ้าของกาแฟแบรนด์อื่นต่างๆถ้าจะมาร้อนตัวว่าฉันไม่ใช่นะ ผมบอกเรียงว่ากาแฟยี่ห้อไหนผมบอกแค่ว่ามันมีคนพยายามอยากเป็นสูตรคือเฮ้า ผมบอกเลยว่าโอ้ยยี่ห้อนี้แหละมันก๊อปเรามันไม่มีนอกจากอีพวกกินปูร้อนท้อง กินปูออกร้อนท้องเข้าใจไหม
กินปูน
กินปูนดิ
อืมกินปูนร้อนท้อง
กินปูนร้อนท้องกินปูนร้อนท้อง
อืม
ไปตัดมา คำไหนที่ว่ายี่ห้อนี้แหละก๊อปของเพื่อนฟินแลนด์ก๊อปกาแฟนาริตะ ก๊อปกาแฟนั้นก๊อปกาแฟ ทั้งที่ บอกตรงโรงงานผมน่ะผลิตให้เป็นหลายแบรนด์ แล้วผมบอกว่าอุ้ยโรงงานอนุญาตแล้วแล้วเขาก็เป็นคนทำให้แบรนด์นี้มันใช่ไหม มันใช่บอมันไม่มี มันไม่มี นั่นแหละคือคุณกินปูร้อนท้อง กินปูนร้อนท้อง
ปูนปูนมาจากปูนเคียวหมาก
เออมันออกฮอนท้อง
เออ แมนประมาณนั้น
ผมก็เล่น อุ้ยตลกเราเราผมไม่มี action อะไรเพราะว่า คือมันตลกอะทำอะไรพยายามเต้าข่าวอะไรเฮ็ดอีหยัง อยากมีส่วนร่วมอีหยังตลอดเวลากับกูขนาดนั้นวะกูให้ใจเจะแม่งสูอยากมีส่วนร่วมของกูเนาะกูขายความกูอันนั้นนี่ก็จะไม่อยากมีส่วนร่วมน้องถอดจะสี่ละพี่น้องผมก็เลยงงว่า ผมพูดจริงนะว่ามันมีคนพยายามที่จะ อยากได้สูตรมันของเราแต่ผมไม่ได้พูดให้ใครเสียหาย เพราะถ้าเกิดคนที่ออกมาพูด นั่นแหละมันถึงเสียหายเพราะอะไร มันไม่ได้พูดถึงใครมันมีแปดพันคนที่เป็นโลกใบนี้ที่อยาก ทำของแซ่บอยากได้อยากได้สูตรตะบุฮุงล่าน นั่น ตุงติ่งเด้โอ้ยตุงติ่งคือ ตุงติ่งเด้โอ้ยตุงติ่งคือแซ่บ ตุงติ่งเด้โอ้ยตุงติ่งคือแซ่บตุงติ่งเด้โอ้ยตุงติ่งคือแซ่บแท้ ก็มันอยากได้สูตรมันมีคนพยายามอยากสูตรเราก็ไม่ให้สิมันเศร้าเรียกนี่แหละปลาแดกฉันนั่นนี่ปลาแดกมันกับกอบฉันนี่ของฉันผงชูรสบักหน้าใส่สามใส่สามขีดต่อจานเนี่ยมันของฉันมันไม่ใช่ แต่ถ้าร้านนี้อยู่ดีร้านส้มตำอยู่สี่แยกเนี่ยเพื่อนบันร้านเพื่อนพี่เล่นบอกว่ามันฉันอีกกอบมั่นเอา ฉันบอกตอนไหนนี่ แน่ แน่ยังสีนะพี่น้อง อีหยังคือค้างค้างอยู่บ่ ค้างอยู่หรอ ป้าเสไฟฟ้ายังมาหาค้างอีกถั่ว นี่สิ ค้างอยู่หรอ
ไม่ค้างนะครับ ปกติ
ค้างไหมทุกคน ค้างอยู่ติออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่กดถอยหลังแล้วเข้าใหม่เริ่มใหม่ อืมออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ไม่ค้าง อย่าเพิ่งค้างกำลังศูนย์ดารากำลังศูนย์ หายแล้วหายแล้วหายแล้วขอบคุณนะครับ ใช่ผมถึงว่าอย่าไปตามเกมอะไรแบบนี้อย่าไปตามเกมสำหรับคนสำหรับคนเต้าข่าวเต้าข่าวให้มัน ปวดหัวนะครับเล่นเรื่องนี้เล่นว่าได้ไม่เล่นเรื่องนี้ไม่เล่นเรื่องนี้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  เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ค้างค่ะไม่ค้างค่ะ
ปกติ
แต่ว่ามันอาจจะค้างจริงว่ามันจัดจิตภาษาหกพันแปด ใช่ไหม
เอาแต่เหลือหกพันแปดแล้วอะ
ใช่มันค้าง
แต่ทำไมดูได้อะของแม่ก็ดู
ดูได้นะไม่ค้าง
เศร้าคางแล้วปะนะ
ได้
ก็ดู
เออกระสร้างมันบอกไปรวดพี่น้อง
ไม่ค้าง
อืม ปล่อยผ่านจ้าอันนี้พูดให้ฟังเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มี action แต่ว่าผมกับโรงงานน่ะไม่ได้มีอะไรกันนะกับคุณแม่แบบคุณแม่มัดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่มีอะไรผมก็เคารพนับถือคุณแม่เป็นคุณแม่ที่น่ารักสำหรับผมเสมอแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะครับผมคือแม่เพื่อนแบบก็คือมีพระคุณต่อเราเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี อย่าไปแบบว่าอุ๊ยต่อไปนี้จะไม่ซื้อสินค้านะคือเราเราอย่าไปยุ่งเราอย่าไปตามเกมมันจะเข้าอีหลอบคืออะไรอีหลอบฉันกับฉันกับโรงงานน่ะจะผิดใจกันย้อน เนอะวะเออ มันจะเป็นการว่าฉันกับโรงงานจะผิดใจกันแล้ว ถ้าที่ฉันไม่มีอะไรเลยคุณแม่กับฉันคือขายของด้วยกันคุยกันตลอดมีงานมีการไปมาหาสู่คุณแม่วันมีติ้งกับเด้งเงินฉันสามหมื่นไปไปภาคเนี้ยกับ
ที่หลับที่นอน
ดูรอดูแล่เหมือนไปบ้านนอนบ้านเพื่อนลูกสาวเพื่อนนี่เรื่องกับข่อยขึ้นอย่างนี้ ลูกสาว โรงงานนี่ สนิทกันกับผู้ยันฟิเลียนมากอย่าตามเกมอย่าตามเกมกับเกม ตลกจริงๆนะพี่น้องเพราะแล้วลูกสาวของโรงงานอ่ะสนิทผมมากไปเที่ยวบาร์โฮดกับเพื่อนน้ำกัน เอาบองตรงไปเที่ยวโฮดกับไปน้ำกันกับลูกสาวเพื่อนเอาแม่งบอได้บอนี่
เพิ่นบอกได้บอกเพิ่นว่าพีจันกับแม่เพิ่น
สมัยตะกี้
เออ
เพราะตอนนี้เขาไม่ไปไปสมัยสมัยสามสี่ปีที่แล้วไปเที่ยวไปนั่นไปนี่เออ ไปกินไปเที่ยวด้วยกันมันไม่มีอะไรแล้วผมกับเขาไม่มีอะไรแต่ว่า ภาพมันจะแบบว่า ให้ผมดูแบบใส่ร้ายคนอื่นแต่ไม่ได้ใส่ร้ายเพราะว่า มีแต่คนออกตัวร้อนท้องเองอืมเนาะประมาณนี้